ôi, กินหยังกินหยัง quá กิน nè, เอา càng เอาไปให้เจาเหื่นเขาันนี้บ่นวายเมียนนะเมียนบ่โอยบ่พี่ป้านไก่เอาวาแกงไก่เขาเมีนเลยอืเให้เมียนก็ได้ให้ปุ่ยฮะอันนี้เราขึ้นไปไหวปะขึ้นไปเมียนเลยจอยให้ม่แท้นราไปอย่างเดับ

เพราะว่ามันรับแล่ยัง,ย,งย่างมาหาอยู่ข<อ>ูขผจ่มโล่บอยจะมดชองอันชามอันนะดูน้ำขึนแล้วคุณ